สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบพ้อกับช่องสาวลาว พาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สาวลาวนำเสนอแกงปลาหลดจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แซ่บๆเด้อ มาเบิ่งก่อนจ้า มื้อนี้ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ มีพริกกับข่า แล้วก็มีใบมะขามอ่อน ใบมะเกล็น แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง ต้นหอม แล้วก็มีผักอีตู่ แล้วก็มีผักอีหุ่มนำเด้อจ้าพี่น้อง ผักอีหุ่มก็คือใบมะรุมอะจ้ะ ภาษาไทยเขาเรียกใบมะรุมนะคะทุกคน นี่พริกกับตะไคร้เนี่ย เราจะมาตำก่อนเด้อพี่น้อง ตำให้แหลกแล้วค่อยไปใส่ในน้ำต้ม น้ำเราต้มก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่ตำให้แหลกก่อนนะคะ ตำตำตำเข้าไปค่ะ นี่น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็เอาพริกที่เราตำเสร็จเรียบร้อยก็เอาลงไปในหม้อที่เดือดนะคะ ก็ตักใส่ลงไปค่ะ น้ำเดือดเราก็เกลือกับผงชูรสเราใส่พร้อมกันเลยนะคะ ตามด้วยปลาร้าจ้า ปลาแดกเนาะจ้าเนาะ ขาดบ่ได้คือปลาแดกเนาะจ้า เวลาแกงปลาแกงหน่อไม้ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสคือแป้งนัว อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาปลาลงไปเลยจ้า ปลานี่สาวลาวซื้อมา 100 กว่าบาทนิดๆนะคะ เพราะว่านานๆกินทีเนาะค่ะเนาะ คึดอยากจ้ะ อันนี้เราใส่ปลาแล้วก็อบไว้ก่อนนะคะ ผักที่เหลือ ต้นหอมพวก เขาเรียกอะไรอะ มะเกล็นนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะคะทุกคน นี่เราใส่ใบมะขามลงไปก่อนนะคะ ใบมะกรูดลงไป มาเปิดอีกรอบนึง มาใส่ผักที่เหลือนะคะทุกคน ผักต้นหอมแล้วก็ใบมะรุมแล้วก็ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง ใส่ตอนหลังมันจั่งแซ่บจ้าทุกคน ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูย่างกบปิ้งกบเนาะพี่น้อง พ่อบ้านปิ้งฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยังบ่ทันได้สุกเด้อจ้ะ สี่คนก็สี่โตจ้ะพี่น้องจ้า ซื้อมาเช้านี่ 100 จ้ะ สี่ตัว <laughs> คึดอยากบ่ได้กินหลายมื้อแล้วจ้า อันนี้มาตำพริกกันเลยจ้ะพี่น้อง พริกสาวลาวย่างเรียบร้อย แล้วก็บักเลนมะเขือเทศนะจ๊ะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาตำจ้า เดี๋ยวเราจะมีเมนูหลายอย่างค่ะมื้อนี้ มีแกงปลา แล้วก็มีตำบักถั่ว แต่ว่าสาวลาวอาจจะบ่ได้ เขาเรียกอะไรอะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเด้อจ้า เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อนะคะทุกคน วันนี้สาวลาวนำเสนอสองคลิปนะคะ ทำกับคลิปกินค่ะ อันนี้ผงชูรสแล้วก็เกลือลงไปจ้า คลิปทำแล้วก็คลิปกินเด้อจ้าเด้อ มีสองคลิปจ้ะ มันยาวโพด เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดสองคลิปเอาจ้า ตำเข้าไป เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อจ้า